ในสถานการณ์ปัจจุบันที่ต้องอยู่บ้าน ต้องทำงานและเรียนจากที่บ้าน True พร้อมช่วยเหลือทุกคนด้วยซิมใหม่ ซิมสามัญประจำบ้าน ให้คุณเรียน ทำงาน หรือประชุมออนไลน์ที่บ้าน ผ่าน True V Room ไม่เสียค่าเน็ต เข้าเว็บสถาบันการศึกษากว่า 4,500 แห่งทั่วประเทศฟรี ใกล้ชิดกับครอบครัว โทรฟรีทุกเครือข่าย เดือนละ 60 นาทีไม่มีค่าใช้จ่าย รับเน็ตฟรีเดือนละ 60 กิกะไบต์ ไว้ติดตามข่าวสาร ชมหนัง ซีรีส์ การ์ตูน ผ่านแอป True ID รับซิมฟรีที่ 7-Eleven พร้อมเติมแพ็กเน็ตได้ประกันโควิดฟรี แพ็กเน็ตไม่อั้น 2 เมก พร้อมโทรฟรีเบอร์ True 1 วัน 25 บาท และ 7 วัน 99 บาท วันนี้ถึง 30 มิถุนายน 2564 True เคียงคู่สู้โควิด True พร้อมดูแลคนไทยให้ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน